เพื่อนๆคะในมือของอ้อที่อ้อถืออยู่เนี่ยค่ะ มันคือผักพื้นบ้าน เรียกว่าผักแก่นขม ภาษาอีสานเอิ้นผักแก่นขม ซึ่งตัวนี้มันจะมีรสขม จนเป็นที่มาของชื่อเรียกอีกชื่อที่เรียกว่า ต้นสะเดาดิน เป็นผักพื้นบ้านที่เอาไว้ใส่ในแกงปลาแกงอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่จะนิยมใส่แกงอ่อมแกงปลา แล้วมันจะมีรสขม ซดน้ำเข้าไปขมเล็กๆ ไม่ต้องใส่ดีควายอะไรเงี้ยให้ยาก เขาเลยเรียกชื่อมันว่าสะเดาดินกำลังติดดอก ขนาดนี้ก็แกงได้ค่ะเพื่อนเด็ดออกแกงอร่อย มันจะเป็นไม้เถาเลื้อยค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะ เวลาที่เราเก็บนั้นเพื่อนนี่ มันก็จะเป็นแบบเถาเลื้อยแบบ เอามายกเง่าอย่างเงี้ย เวลาเราดึงมันจะขึ้นมาทั้งเง่าเลยเห็นไหม เนี่ย สะเดาดิน ผักดังขมก็เอิ้นจังสันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ผักแก่นขมขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด แล้วก็ขยายพันธุ์โดยใช้กิ่งอย่างเงี้ยปักชำลงดินนะคะ ใครสนใจอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกไหม สะเดาดินผักแก่นขมอยู่อีสานแซบหาง่าย อยู่เหนือก็หาง่าย อยู่ภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้จัก ไอเวลาบางทีมันจะออกสีแดงๆสวยๆนั่นก็ใช่ผักแก่นขมเด้อพี่น้อง ใครสนใจอยากจะได้นี่เลยโทรมาเลย 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา09สะเดาดินผักแก่นขมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ